เราขันน้ำนะ เปิดได้แต่เปิดแต่ว่า น้อยๆนะคะเพลง จะนำมีเสียงอยู่ท่านได้ไปหอดใจ เริ่ม18สาววีโอสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะหัวใจกอดๆนะคะ โอ้ขอบคุณนะคะที่ นักเรียนจัด เที่ยวจะเห็นเที่ยวจะเห็นโทรศัพท์ อะไรนะคะ
จากใจจำปีคนลุ่มน้ำชีน้ำตาร่วงหล่น
ความห่างโทรศัพท์ห่างนะคะ เอาเป็นยานผู้เจ้าว่างงานนะ
กล้ำกลืนฝืนทนก็ได้ฟังข่าวสาวเมืองปากเซ
เป็นยานผู้เจ้าว่างงานแม่
เรื่องราวความรักสาวจำปาสักโดนรักโดนเท
ว่าไม่มีงานให้ทำ
เหลือใจ แท้เด หากอายพังเทก็เหลือเยื่อใย บ่ต้องข้ามโค้งมาข้ามน้ำชีจำปีรออยู่
เรียนแต่เที่ยวเห็นแต่โทรศัพท์ห่าง
ห้องใจไม่ปิดประตู
หัวใจกอดๆจากสาววีโอขอบคุณนะคะ
ยังคอยอายอยู่พร้อมเป็นคู่ใจ
แต่ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงแสงดาวไหม
จำปาไม่มอง
เพราะว่าไมค์อยู่ไกลนะคะ
สาวจำปีคนนี้นี่ไง
เดี๋ยวเก้าอี้มานั่งมีเพลงเดียวนี่บอกเปิด
รับรองจะไม่เสียใจ
หมดมือ นี่แหละ
โทรนั้นมาได้
ถึงไม่ได้
ส่งไลน์ทัก
นำปิดเสียง
มา
สวัสดีรวมๆทุกท่านค่ะนะ
เป็นห่วงหลายหลายเว่าจากใจบ่ได้เสแสร้ง
เดี๋ยว
ถ้าดองไม่แพ้
เดี๋ยว
อยากแต่งอย่ารอเวลา
พี่ เพลงอย่างไร เป็นสาวปากเอ๊ะ โอ้ยสาวสารคามนี่ล่ะค่ะ พี่ค่ะ โอ้สาวสารคามฟังบ่ได้บ่ สาวสารคามฟังไม่ได้ไง สาวปากเอ๊ะสาวปลา สาวสารคามฟังไม่ได้นะไง ฟังเสียงลำเพลินกันนะ
พอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง แจ้งสว่าง อุ๊ย ทางเดิน
มีดนตรี เพลงนี้ม่วนบ่ เพลงนี้ม่วนบ่พี่ อันนี้แปดริ้ว วัดปากเซ สาวปากเซหรือสาวบ้านลาด
ชื่อเมืองแปดริ้ว หรือว่าเมืองฉะเชิงเทรา
ม่วนบ่ค่ะ
หลักฐานกำแพงเมืองเก่า มีไว้ให้เราได้เป็นอนุสรณ์ องค์พระล่ำลือ นามชื่อหลวงพ่อโสธร
เดี๋ยว
แดนปราชญาศรีสุนทรเรียงร้อยบทกลอนไว้เป็นหลักฐาน เมืองนี้ผู้นำ สร้าง